สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆทุกคน อยู่กับผมนะครับ วันนี้คลิปนี้อยู่กันที่ สถานีโกบอยนะเพื่อนๆนะครับ อู่พาโชคเจริญนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดู นี่ครับวันนี้ตะบี้ผีบ้ากำลังเช็ครถนะครับไหนดูหน้าไหนนี่คนพาหลงครับเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้นะเพื่อนๆคลิปนี้เราอยู่กันที่บ้านบึงนะครับ ที่สถานีกำลังเช็ครถนะครับเพื่อนๆนะครับ หลังจากที่ กลับมาจากแม่สายนะครับ ถึงเมื่อวานตอน3 โมงแล้วลุงเนาะ ประมาณ3 โมงเย็นครับ ก็นอนครับ พากันพักผ่อนทั้งหมดนี่ตอนนี้ให้เพื่อนๆดูเวลานะ9:30นะครับ ของวันที่ 17 กันยายน 2567 นะเพื่อนๆเรากลับมาวันที่ 16 เมื่อวานนะครับ เช็ครถเรียบร้อยครับเพื่อนๆก็ ไม่ได้หยุดครับพักผ่อนกันเต็มที่แล้ว1 คืนนะครับ ก็ตอนนี้พร้อมไปขึ้นน้ำนะเพื่อนๆนะครับ ชาวหนองคายนะครับชาวหนองคาย โกบอยและทีมงาน พร้อมไปช่วยเหลือพวกท่านแล้วนะครับ พร้อมการสนับสนุนด้วย น้ำดื่มนะครับ 2,000 แพ็คครับเดี๋ยวเจอกันครับเนาะชาวหนองคายนะครับ เจ้าเนนน้อยเองก็กำลังเช็คอยู่หนู หนูเปลี่ยนป้ายหน่อยแล้วเอาเชียงรายออกเดี๋ยวเอาหนองคายติด นี่ครับเดี๋ยวโกบอยเอาป้ายออกนะขออนุญาตนะครับ นี่ครับเช็คเสร็จแล้วนะเพื่อนๆนะครับ อ๋ออาจารย์บอยกำลังใส่ ดูกระจกอยู่นะครับ นี่ครับเดี๋ยวเจ้าลำนี้จะไปขึ้นน้ำที่ ตลาดชัยแสงทองนะมีพี่ผู้ใจดีนะครับท่านหนึ่งแกโทรมานะครับแกสนับสนุนเรื่องน้ำมีอยู่ประมาณ400 หรือ 500 นี่แหละเพื่อนๆเดี๋ยวดูกันเดี๋ยวโกบอยไปขึ้นกับทีมงานนะครับส่วนเจ้า พี่โชคไปขึ้นที่ทิพวารีนะครับ 1,500 แพ็คนะครับเราจะไปกันทั้งหมด 2,000 แพ็คนะครับนี่ครับ เต็มอิ่มยัง
โอ้โหอิ่มเลย
<laughs> ไหนดูได้อาจารย์ยงไง ร้องขอกินข้าวทุกวันนะเพื่อนๆทุกคนจะยงหิวข้าว
ยังไม่หายปวดตัวเลย
ไปต่อครับดันต่อนะเพื่อนๆนะครับเพราะว่า ในเมื่อ พี่น้องคนไทยทุกคนนะครับมีความ เดือดร้อนนะครับโกบอย และทีมงานนะครับขอเป็น ส่วนร่วมนะครับในทีมเล็กๆนะครับเพื่อ บรรเทา นะครับบรรเทาความทุกข์ยากของประชาชนทุกคนทั่วประเทศไทยนะครับที่โกบอยและทีมงานสามารถทำได้นะเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวตามไปดูกันนะเพื่อนๆนะครับตามโกบอยไปด้วยกัน เดี๋ยวโกบอยจะไปถ่ายทำให้ดูตลอดการขึ้นน้ำนะครับแล้วก็ก่อนการเดินทางนะครับคลิปนี้เดี๋ยวเราดูการขึ้นของด้วยกันก่อนนะเพื่อนๆนะครับ ก็ เดี๋ยวโกบอยขึ้นเสร็จโกบอยจะชี้แจงรายละเอียดนะครับว่าเราเดินทางตอนไหนนะครับเผื่อเจอมิตรภาพระหว่างกลางทางเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเจอกันครับเพื่อนๆ ไปครับเพื่อนๆตอนนี้ตะบี้ผีบ้านะครับ รับหน้าที่พลขับเหมือนเดิมครับพาไปโชคเดี๋ยวไปขึ้นน้ำที่ลงน้ำทิพย์วารีนะเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวตามไปเจอกันที่ทิพย์วารีเลยนะครับ ตะบี้ออกหน้าไปนะครับ ไปเลยลงน้ำเดี๋ยวผมตามไป ไปแล้วครับ หนองคายรอเลยครับหนองคาย โกบอยจัดให้นะครับ ตามไปด้วยกันนะเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเจ้าเนนน้อยเดี๋ยวจันบอยลีโอรอ หนูเดี๋ยวเฮียโทรมา ไปครับตามไปขึ้นเจ้าพี่โชคก่อนเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงน้ำทิพย์วารีแล้วนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับรอ น้องเคลียร์สถานที่ให้นะครับว่าจะขึ้นตรงไหนดีนะครับก็ หาที่ตรงร่มๆนิดนึงนะเพื่อนๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีน้องๆทีมงานเป็นคนขึ้นให้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ1เที่ยว10ล้อกับ1เที่ยว6ล้อนะเพื่อนๆนะครับ รอสักครู่นะครับ น้องกำลังเคลียร์ให้อยู่น้องเดินอยู่ตรงนู้นนะเพื่อนๆทุกคน นี่ครับเพื่อนๆเราเดี๋ยวเราขึ้นตำแหน่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นตำแหน่งนี้นี่ครับอยู่กับเจ๊เจ้าของโรงน้ำทิพย์วารีเหมือนเดิมครับเพื่อนๆนะครับเจ้าของผู้ใจดีครับผม พอดีปลายทางประสานขอมาก็จัดให้ได้เท่าที่พวกเราไหวนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็สนับสนุนจากเจ๊เจ้าของเพิ่มเติมไปนะครับ พอดีผมให้อีกคันหนึ่งขึ้นที่ตรงแยก M16 นี่ครับน้องผู้ใจดีอีกคนนึงครับน้องคอยดูแลจัดการเรื่องการขึ้นน้ำให้
ดูจัดคิว บอกคนยัง เอาพนักงานมาเกณฑ์ติดเครื่องเลยติดเครื่องแล้วเอาพนักงานมาช่วยขึ้น
นี่ครับ
มันจะได้เสร็จเร็ว
เจ๊ใจดีมากนะครับสั่งเบรกงานอื่นไว้ก่อนเลยนะครับพี่น้องชาวหนองคายนะครับ เจ๊เจ้าของใจดีมากครับเพื่อนๆทุกคนนะครับคนไทยเหมือนกันนะครับตอนไหนที่ประเทศไทยหรือจังหวัดไหนนะครับมีความเดือดร้อนที่ช่วยเหลือกันนะครับ ลุงต้องเคลียร์กระดาษของเก่าลงก่อน
ลองให้ลองอ่ะ
ฮะ
ลองให้ลองอ่ะ
ปูลองก็ได้นะให้เขาลอง เห็นนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราขึ้นเต็มลำเหมือนเดิมนะครับ
นี้ ที่ญี่ปุ่น
โอ้ครับ
ติดอยู่โตเกียวดิสนีย์แลนด์
อืม
โอ้โห โคมไฟแม่งเวียงอยู่อย่างเงี้ยเข้าในอาคารก็ไม่ได้ต้องไปนอนพื้นแบบเนี้ย แล้วฝนก็ตก
โอ้ ผ่านชีวิตมาแบบ
โอ้
ยากเลย
ลูกด้วยสองคน แล้วที่โตเกียวดิสนีย์แลนด์อ่ะปกติเขาขายใช่ไหมคะของฝากที่มันเป็นตะกับสวยๆกล่องสวยๆเขาเอามาแจกหมดเลยอ่ะ
มันผ่านไปแล้วทีเนี้ย ครับ จริง
ติดอยู่ในนั้นไม่รู้กี่หมื่นคนได้กินของหมดอ่ะ
อืม
แล้วญี่ปุ่นเขาจะเป็นแบบนี้ถ้าเป็นคนไทยเหยียบกันตายแย่งของ
ดี ครับ
ญี่ปุ่นต้องเข้าแถวแบบนี้
มีระเบียบดีมาก
เป็นงูเลย
<laughs>
จะเป็นกี่พันกี่หมื่นคน ไม่มีแซงเข้าแถว ไปติดอยู่นั่น2 คืน โอ้ ไม่รู้จะสวดมนต์บทไหน ไม่รู้จะกราบหลวงพ่ออะไรไม่รู้โอ้โห
นี่ครับเพื่อนๆตอนนี้เราขึ้นน้ำแล้วนะครับได้ขึ้นน้ำแล้วนะครับ ได้คิวแล้วนะครับเจ๊ เจ้าของรัดคิวให้เลยนะครับ ให้คนงานทั้งหมดนะครับมาขึ้นให้พี่น้องชาวหนองคายก่อนนะครับเนี่ยครับ ขอบคุณน้องๆทีมงานทุกคนนะครับที่ขึ้นเนาะนี่ครับผู้อยู่เบื้องหลังนะครับ สำหรับการขึ้นน้ำ ทั้งของเชียงรายทั้งของหนองคายนะครับเป็นน้องๆทีมงานชุดนี้ทั้งหมดนะครับเพื่อนๆนะครับของเจ๊บริษัท น้ำดื่มตาทิพวารีนะเพื่อนๆนะครับผู้สนับสนุนหลักนะครับทิพวารีเลยนะ สนับสนุนหลักเลยครับขอบคุณเจ๊เจ้าของนะครับขอบคุณอย่างสูงนะครับที่ร่วมสนับสนุนคนไทยด้วยกันนะครับในเวลาที่ลำบากหรือเดือดร้อนนะครับ เดี๋ยวตามดูกันต่อนะเพื่อนๆนะครับเจ้าพี่โชคขึ้นอยู่นี่นะเจ้าเนนน้อยไปขึ้นอยู่ที่ ตลาดชัยแสงทองนะครับมีที่เขาสนับสนุนมาอีก400นะครับเพื่อนๆ เลยครับเพื่อนๆเที่ยวนี้นะเพื่อนๆนะสำหรับเจ้า พี่โชคนะครับอยู่ 2,000 แพ็คเลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวดูครับว่าจะเหลือกี่รั้วตอนนี้เหลือแค่2รั้วนะเพื่อนๆน่าจะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเพื่อนๆดูด้วยกันนะครับตอนนี้อยู่ด้านบนละ นี่ครับน้องๆทีมงาน ขึ้นกันอย่างแข็งขันเลยนะครับต้องขอบคุณน้องๆทีมงานทุกคนนะครับ น้ำใจสู่ พี่น้องนะครับ ชาวหนองคาย เที่ยวที่แล้วเชียงรายไปแล้วนะครับ ใกล้เต็มแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ก็เนี่ยครับ น้องๆทีมงานช่วยกันขึ้นเต็มที่ครับ เหลืออีกไม่เยอะนะเพื่อนๆนะครับด้านบนก็เหลือ2รั้วนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูเวลานะตอนนี้นะครับตอนนี้เกือบเที่ยงแล้วนะครับทุกคนคาดว่าขึ้นเสร็จก็น่าจะ เที่ยงพอดีนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าโกบอยจะออกเดินทางกันตอนไหนกี่โมงนะครับ รวบรวมให้ได้ทั้งหมดก่อนนะครับ เลทสุดท้ายครับทุกคนหมดแล้วนะโกบอยขึ้นหมดแล้วนะครับ 2,000 แพ็คก็เดี๋ยวไปไล่เรียงถ่ายใส่เจ้าเน้นน้อยนะครับ แบ่งเฉลี่ยเพราะว่าถ้าตอนเนี้ยน้ำหนักเกินนะเพื่อนๆ 2,000 เนี่ยเกินแน่นอนตก26เดี๋ยวไปชั่งดูว่ากี่ตันแต่โกบอยวิ่งไม่เกินนะเพื่อนๆทุกคนนะครับทางหลวงไม่ต้องรอจับโกบอยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวโกบอยไปถ่ายออกนะครับไม่เกินแน่นอน เดี๋ยวไปดูน้ำหนักกันนะเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวขึ้นเสร็จเดี๋ยวโกบอยไปให้ดูที่ตาชั่งนะครับ ว่าเกินเท่าไหร่แต่เกินแน่นอนครับ ตอนนี้ขึ้นเสร็จแล้วครับทุกคนเดี๋ยวไปดูน้ำหนักครับเดี๋ยวไปชั่งที่ตาชั่งนะว่าหนักเท่าไหร่โกบอยตีไว้ประมาณไม่26ก็27อ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูด้วยกันเลย ตามไปดูที่ตาชั่งครับ เดี๋ยวดูน้ำหนักกันนะเพื่อนๆ เท่าไหร่ลุง ฮะ25 926 ตันนะเพื่อนๆประมาณ26นะเดี๋ยวก็บอยไปถ่ายออกไปถอยเลย เดี๋ยวเข้าสถานีก่อนเดี๋ยวไปถ่ายออก ขอบคุณครับเจ๊ไปไหนเอ่ยเจ๊ไปแล้วเหรอ โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนฝากขอบคุณเจ๊ด้วยนะครับ ไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวกลับไปที่สถานีนะครับขอบคุณโรงน้ำทิพย์วารีนะครับพนัสนิคมเนาะให้การสนับสนุนด้วยโกบอยจ่ายเงินเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งเจ๊เจ้าของสนับสนุนเหมือนเดิมครับ ร่วมกันไปนะครับเพื่อพี่น้องชาวจังหวัดหนองคายเดี๋ยวไปเจอกันครับเพื่อนๆทุกคนเข้าที่สถานีก่อนนะครับ ตอนนี้เราออกเดินทางจากสถานีโกบอยกันแล้วนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับตอนนี้ก็ นำทัพเหมือนเดิมครับจะบี้ผีบ้าเดี๋ยวมาดูกันว่าจะหลงอีกไหมไม่น่าจะหลงแล้วนะสายอีสานนะครับวิ่งกันบ่อยเนาะก็ จันบอยลีโอยังอยู่ข้างหลังนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ไปด้วยกันแบบนี้แหละครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูเวลาก่อนนะครับเพื่อนๆ 8:30 นะเราออกจากสถานีนะครับ ปลายทางก็ อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับโกบอยประสานปลายทางไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะแวะพักรถที่ เขาหินซ้อนนะครับแวะกินข้าวเช้าด้วยกันนะเพื่อนๆทุกคนนะครับ พาเพื่อนๆเดินทางไปพร้อมกับโกบอยและทีมงานนะครับ เอา น้ำดื่มนะครับสนับสนุนนะครับ ผู้ประสบภัย จังหวัดหนองคายนะครับเดินทางไปพร้อมกันครับเพื่อนๆทุกคนนะครับเดี๋ยวดูว่าอาจารย์บอยลีโอจะตามทันตรงไหนนะครับเดินทางไปพร้อมกับโกบอยและทีมงาน นี่ครับเพื่อนๆในขณะที่ทีมงานโกบอยเดินทางนะเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ มีบริษัทนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับว่าขอร่วมฝากสิ่งของนะครับไปกับทีมงานของโกบอยด้วยนะครับ นี่ครับอยู่ที่อำเภอแปลงยาวนะเพื่อนๆทุกคนนะครับเขาติดต่อมาว่าเราขอฝากสิ่งของ ไปด้วยนะครับ กับทีมงานของพวกเรานะครับก็นี่ครับแวะเข้ามารับให้นะครับ เพื่อส่งไปให้ถึงพี่น้องชาว หนองคายทุกคนเนาะก็ไม่ว่ามากหรือน้อยนะครับพวกเรายินดีนะครับนำส่งไปถึง มือผู้ประสบภัยนะครับก็ตลอดเส้นทางนะครับใครจะฝากสิ่งของไปกับทีมงานของเราเราก็ยินดีและเต็มใจนะครับ เนี่ยครับเอาตั้งรอไว้แล้วนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับเพื่อนๆเนาะ จอดตรงไหนครับลุงจอดตรงนี้ได้ไหม
จอดตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ
เห็นนะเพื่อนๆทุกคนนะครับเราก็ รอรับของนะครับเดี๋ยวให้ จันยงนะครับจันยงเป็นคนประสานงานเนาะ จันยงจะเป็นคนประสานงานนะครับ นี่ครับเดี๋ยวจอดรอไปด้วยกันนะเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้เราใกล้ถึงวังขอนแดงแล้วนะเพื่อนๆทุกคนนะครับเราเลยทับลานมาแล้ว ตอนนี้เนี่ยครับตะบี้พีบ้าอยู่ข้างหน้าครับดันเนินอยู่ ตะยงก็ อยู่กลางครับ ผมโกบอยเองปิดท้ายให้นะเพราะว่ารถหนักเพื่อนๆนะครับ ไปกันเรื่อยๆแบบนี้แหละครับเพื่อนๆเนาะค่อยๆเดินทางไปนะครับ ก็ คิดว่า ฝั่งเขาปักนะครับน่าจะ เบากว่าทางเชียงรายนะเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันเนาะระหว่างโกบอยเดินทางนะครับ ก็คาดว่าเราถึงหนองคายก็ไม่น่าจะเกิน3 ทุ่มนะเพื่อนๆทุกคนนะครับ เราก็ออกเดินทางกันตั้งแต่8 โมงเศษๆนะครับ เจอฝนอยู่ช่วงหนึ่งนะเพื่อนๆนะครับแถวแถว ทับลานนะครับ เจอฝนอยู่แถวแถวทับลานนะ ระยะหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันข้างหน้านะเพื่อนๆนะครับให้เพื่อนๆ เดินทางไปพร้อมกับโกบอยเนาะเที่ยวนี้ไปทาง สุดเส้นทางสายอีสานนะครับจังหวัดหนองคายนะครับเพื่อพี่น้องชาวหนองคายทุกคนนะครับหวังว่าทีมงานโกบอยเองนะครับแล้วก็ผู้สนับสนุนร่วม ซื้อสิ่งของซื้อน้ำดื่มมากับโกบอยนะครับหวังว่าพวกเราคงจะ เป็นส่วนเล็กๆนะครับที่ช่วยบรรเทาทุกข์นะครับของพี่น้องคนไทย ทั่วประเทศได้ นะครับไม่มากก็น้อยนะครับโกบอยต้องขอขอบคุณนะครับผู้ สนับสนุนนะครับมีใจเมตตานะครับที่ร่วม มากับโกบอยเนาะโกบอยก็เป็นแค่สะพานบุญนะครับแล้วก็เป็นแค่เปรียบเสมือนหัวเรือใหญ่ในการนำส่งนะครับแล้วก็ส่วนค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับโกบอยก็รับผิดชอบด้วย ตัวของโกบอยเองนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมันในการขนส่งนะครับขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่ร่วมแรงร่วมใจนะครับสมทบทุนมาด้วยกันเนาะเรียกว่าโกบอยขอใช้คำว่าสมทบทุนนะครับร่วมซื้อน้ำดื่มเนาะเพราะว่าโกบอยเองไม่ได้เปิดรับบริจาคนะครับโกบอยไม่กล้าที่จะเปิดรับบริจาคเพราะโกบอยเอง ไม่ได้มีองค์กรใดๆที่จะไปขอรับบริจาคนะครับสิ่งที่โกบอยทำนั้นทำจากใจตัวเองนะครับ เพราะว่าเห็นพี่น้องที่ ประสบภัยแล้ว มัน รู้สึกว่าเรามีความสงสารมากกว่าที่แบบ จะต้องไปขอรับบริจาคหรืออะไรอย่างนี้นะเพื่อนๆทุกคนนะครับโกบอยก็ ทำจากจิตใจของโกบอยเองนะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะครับร่วมสมทบทุนมาโกบอยก็ยินดีครับเนาะยินดีน้อมรับนะครับมาซื้อน้ำดื่มนะครับเดี๋ยวโกบอยไล่เรียงนะครับ รายจ่ายเนาะรายจ่ายรายรับแล้วก็รายจ่ายก็จะมีแค่ ซื้อน้ำดื่มนะเพื่อนๆนะครับค่าน้ำมันค่าเดินทางค่าอะไรพวกนี้โกบอยไม่ได้เอามารวมนะครับโกบอยขอรับผิดชอบไว้แต่เพียงผู้เดียวก็แล้วกันเนาะสำหรับค่าน้ำมันนะครับ ค่าเชื้อเพลิงอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวโกบอยไปไล่เรียงให้ดูทั้ง2จังหวัดนะครับ ว่าของเชียงรายโกบอยก็ยังไม่ได้ทำนะเพราะว่าโกบอยกำลัง เดินทางอยู่นะครับถ้าไม่มีเพื่อนๆพี่ๆ FC หรือ หลายๆคนนะครับที่ร่วมสมทบทุนมากับโกบอยเนาะภารกิจก็คงจะไม่สำเร็จลุล่วงไปได้นะครับขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะสำหรับท่านใดที่ไม่ได้สมทบทุนมากับโกบอยแต่ส่งกำลังใจมาให้โอ้โกบอยขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับทุกๆคอมเมนต์นะครับโกบอยไปอ่านแล้วก็ไล่เรียงตอบด้วยตัวของโกบอยเองทั้งหมด ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่อวยพรและห่วงใยให้โกบอยและทีมงานนะครับทำภารกิจได้ลุล่วงสำเร็จไปได้ด้วยดีแล้วก็ หลายๆคนนะครับที่คอมเมนต์มาว่าให้โกบอยมีกิจการที่ก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองนะครับก็ขอบคุณไปสำหรับพี่ๆที่คอมเมนต์มานะครับขอให้พรที่พี่ๆเพื่อนๆทุกคนคอมเมนต์ให้กับโกบอยนั้นกลับไปหาตัวเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเช่นกันเหมือนที่ อวยพรให้กับโกบอยนะโกบอยก็ขออวยพรกลับหาเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเช่นกันครับขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญในขณะที่ คนไทยหลายๆคนนะครับเดือดร้อนพวกเราคนไทย ที่ยังพอมีกำลังช่วยกันได้นะครับสนับสนุนกันไปนะครับขอบคุณจากหัวใจและทีมงานจากพวกเรานะครับโกบอยร้อยเรื่องเป็นผู้ ริเริ่มนะครับแล้วก็ดำเนินการนะครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ บางครั้งโกบอยอ่านคอมเมนต์จนน้ำตาไหลนะครับ เพราะว่าตื้นตันใจและดีใจเป็นอย่างสูงนะครับที่เพื่อนๆคนไทยรักกันแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้โกบอยตลอดทุกนาทีทุกการเดินทางนะครับขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ เดี๋ยวเดินทางไปพร้อมกันนะเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวโกบอยให้ดูว่าเดินทางถึงตรงไหนนะครับว่าค่ำคืนนี้จะ ถึงปลายทางประมาณกี่โมงนะครับเดินทางไปด้วยกัน นะครับเพื่อนๆตอนนี้ เราใกล้ถึงด่านวังน้ำเขียวแล้วนะครับเดี๋ยวลองดูกันนะครับ ว่าจะมีพี่ๆเจ้าหน้าที่ตั้งด่านไหมนะครับแล้วเราจะผ่านด่านนี้กันได้ไหมนะครับเพราะว่า ปกติจุดวังน้ำเขียวนะครับจะเป็นจุดสกัด นะครับตรวจค้นยาเสพติดตรวจฉี่ตรวจอะไรหลายๆอย่างนะครับตามกฎระเบียบนะครับเขาเรียกว่าจุดสกัดนะแต่โกบอยว่าวันนี้คงไม่ได้ตั้งนะครับ ก็ ดูกันครับ ปกติโกบอยก็ใช้เส้นทางนี้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ทีมงานพวกเราวิ่งกันบ่อยครับ แต่ว่านี่แหละครับพี่โชค ขึ้นเขานะเพื่อนๆนะครับ23ตันบวกนะครับ ประมาณ23 24ตันนี่แหละเพื่อนๆนะครับก็ นี่แหละครับข้ามมาถึงวังน้ำเขียวแล้ว เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ตั้งด่านกันนะครับจุดสกัด นี่ครับปกติใคร เดินทางเส้นนี้นะครับก็จะ รู้กันดีนะครับว่าสภ.วังน้ำเขียวตรงนี้เป็นจุดสกัดกั้นตรวจค้นนะครับ เพื่อ ป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมหรืออาชญากรที่เกิดขึ้นนะครับ ไปครับดันกันไปยาวๆนู่นแหละครับเพื่อนๆนะครับตอนนี้ให้เพื่อนๆดูเวลาอีกรอบเนาะ บ่าย 2นะเพื่อนๆนะครับบ่าย 2แล้ว จันบอยลีโออยู่ข้างหน้าแล้วนะครับ ให้ตะบี้ ผีบ้าอยู่หลังเนาะเพราะว่าพี่โชคเองเป็น รถหนักน้ำหนักตัวค่อนข้างเยอะกว่านะครับเจ้าเน้นน้อย นำโดยจันบอยลีโอนั้นน้ำหนักเขาเบาครับเพราะว่าใส่อยู่ประมาณ น้ำหนักของประมาณ5ตันนะเพื่อนๆนะครับ บวกลบก็ไม่เกิน10ตันรวมตัวรถนะครับ สบายๆเครื่องกำลังเหลือๆนะครับสำหรับ หนูดครับอยู่ข้างหน้านะเพื่อนๆ สำหรับเจ้าเน้นน้อย240 แรงม้านะเพื่อนๆนะครับเครื่อง 6M60 ส่วนพี่โชคเองนั้น HO 7C Turbo นะครับ210 แรงม้านะครับ วิ่ง 23 ตันบวกๆนะครับ ก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเดี๋ยวโกบอยจะมาเล่าให้ฟังเนาะว่าใครที่สายรถบรรทุกนะครับรอดูคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับโปรดติดตามคลิปต่อไปว่าโกบอยจะมาเล่ามาแชร์ประสบการณ์อะไรให้ฟังบ้างสำหรับโกบอยที่เป็นคนสร้างรถนะครับแล้วก็ใช้รถสร้างเองใช้เองขายเองนะครับ ก็เดี๋ยวเสร็จสิ้นภารกิจนี้นะเพื่อนๆนะครับโกบอยก็จะกลับไปบู๊งานต่อเหมือนเดิมนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สั่งรถโกบอยไว้นะครับก็เดี๋ยวไปดูกันในคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ช่วงนี้ช่วยเพื่อนๆพี่ๆคนไทยด้วยกันก่อนนะครับพี่น้อง คนไทยทุกๆคนนะครับช่วยเหลือกันก่อนนะครับในสิ่งที่โกบอยพอจะแบ่งเบาได้ไม่มากก็น้อยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆตอนนี้เรา ลงเขาแล้วนะเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆดูฝนนะครับมามืดเลยนะฝั่งนู้นนะเพื่อนๆนะครับ ทีมงานโกบอยกำลังลงนะครับจะสุดเขาแล้วจะ ถึงตีนเขาแล้วครับ ตรงนี้น่าจะลงอีกนิดนึงก็จะเป็น เขตอุดมทรัพย์นะเพื่อนๆนะครับ น่าจะเขตอุดมทรัพย์แล้วเนี่ยโอ้เพื่อนๆดูนะครับ มามืดหนักมากเลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันครับระหว่างโกบอยเดินทางนี่ ตกหนักไหมหรือว่ายังไงนะครับเดี๋ยวดูด้วยกันเนาะ เนี่ยครับโอ้โห มืดเลยนะเพื่อนๆทุกคนนะครับ จันบอยลีโออยู่ข้างหน้านะครับ คลิปนี้พาเพื่อนๆเดินทางไปด้วยกันนะครับ น่าจะตกนะเพื่อนๆโกบอยดูแล้วนะครับเพราะว่าระหว่างทางที่เดินทางมาเนี่ย ตกไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับ บรรยากาศระหว่างการเดินทางครับเพื่อนๆนะครับถ้าอยู่อย่างเงี้ยจะเห็นชัดเลยนะ ผมบอยให้เพื่อนๆทุกคนเห็นบรรยากาศไปด้วยกันนะครับ บรรยากาศท้องฟ้าสวยนะเพื่อนๆแต่น่ากลัวนะครับโอ้โหเพื่อนๆดูครับ หนักนะเพื่อนๆนะครับหนักมากเนาะอากูบอยคาดการไม่ผิดนะครับเดี๋ยวดูกัน ช่วงนี้มันเป็นช่วงพายุนะเพื่อนๆนะครับหลายๆที่นะครับเขตไหนที่เป็นที่ลุ่มต่ำเนาะก็เตรียมตัวรับมือกับน้ำได้เลยนะครับช่วงนี้ โกบอยก็ ยินดีนะครับยินดีช่วยทุกจังหวัดนะครับที่เดือดร้อนนะครับ นี่ครับเจ้าเน้นน้อยอยู่นี่นะเพื่อนๆนะครับ จันบอยลีโอน่าจะแวะทำธุระส่วนตัวนะครับข้างทางเดี๋ยวคงไล่กันมาแล้วครับเพื่อนๆ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนะทุกคนนะครับตอนนี้เริ่มลงเม็ดแล้ว ถ้าตกก็คือตกหนักนะเพื่อนๆดูเลยแต่ถ้าไม่ตกก็คือข้ามเลยนะครับ แต่โกบอยว่าตกนะเพราะตอนนี้ตกแล้ว นี่ครับเพื่อนๆเนาะฝนตกแล้วเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับให้เพื่อนๆอยู่กับโกบอยเพียงเท่านี้ก่อนนะครับโกบอยและทีมงานขอตัวเดินทางก่อนนะครับเพื่อนๆทุกคนเพราะว่าตอนนี้ฝนเริ่มตกลงมาแล้วเดี๋ยวการถ่ายทำนะครับมันจะลำบากนะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกๆคนหรือขอบพระคุณทุกๆคนนะครับที่ส่งกำลังใจมาให้โกบอยและทีมงานในการเดินทางนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆทุกคนสำหรับคลิปนี้โกบอยและทีมงานขอตัวเดินทางก่อนครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ